อ้าวศรีสุดา ศรีสุดามารอหลวงปู่ตรงนี้เหรอคะศรีสุดา เออขวัญใจ ขวัญใจก็มา ขวัญใจก็มารอหลวงปู่ตรงนี้กันมีใครอีกครับ มีใครอีกคะ มีใครมาอีก จินตลา จินตลาเพชรทองน้อยเพชรดำน้อย เพชรดำน้อยจินตลา จินตลามาแวะหาศรีสุดาก่อนเอ้ยรักกันดีรักกันดี รักกันดีเล่นกันหลายเลย รักกันจังนะ เมียวเมียวต่างบ้านต่างพี่ต่างน้อง มีด้วยมาอยู่ด้วยกันก็รักสามัคคีกันดี มีใครมาอีกครับมาใครมาอีก เดินตุ้มตาตุ้มตุ้ยมากันแล้ว ตุ้มตาตุ้มตุ้ยตุ้มตาตุ้มตุ้ยมากันแล้ว วันนี้อากาศดีเนาะ ออกมารอมาเล่น รับหลวงปู่กันมีใครอีกครับ อันนี้ใครตัวเล็กๆนี่ใครเอ่ย จิวหลิว จิวหลิวทัพทวีอยู่ตรงกลางท่ามกลางพี่ๆทั้งหลาย ทองเล็ก ทองเล็กเดินมาหาหลวงปู่แล้วทองเล็ก ใครอีกครับ อันนี้คือประกายเพชร ประกายเพชร เงินขาวน้องเงินขาว จิหลิวทัพทวีนอนแล้ว จิหลิวทัพทวีมาถึงก็นอนเลยเหรอ น้องบุญทองบุญทองครับบุญทอง โอ้จิหลิวทัพทวี เหมียวเหมียว นอนรอกันอย่างสบายใจ <laughs> นอนรอกันอย่างสบายใจเลยนะ มีใครมาอีกครับมีใครอีกเอ้ยมานอนแล้วอุ้ยมาถึงก็นอนกันแล้ว แมวเหมียวนี่ นอนไหนก็ได้เนาะ นอนไหนก็ได้ที่พุทธสถานพระปงชัยอุ้ยนอนทุกตัวเลย <laughs> นอนทุกตัวเลย เออเจ้าเหมียวนอนทุกตัวเลย อ่านั่งจกมกนี่ใครเอ่ยไหวนอนละ อันนี้คือนวรัตน์ค่ะ หนูชื่อนวรัตน์ค่ะหนูไม่ไปเล่นกับเขาหรอกหนูหนูเป็นสาวใหญ่แล้วเนาะ เป็นสาวใหญ่หนูอยู่ตรงนี้แหละค่ะ นวรัตน์ เพชรดำน้อย ทองเล็กทองเล็กก็นอนครับ ทางนี้เห็นดำดำเมี่ยมเมี่ยมมาทางนี้ใครเอ่ย เพชรดำใหญ่ เพชรดำใหญ่เพชรดำน้อยเพชรดำใหญ่ หลวงปู่เดินไปข้างในนี่ที่มีใครอีก มีใครอีก เดินมาดูกันแล้วมีใครอีกครับ ใครเดินป๊บๆแป๊บๆทางนู้นน่ะ และนี้ลูกไก่เจี๊ยบ ลูกไก่เจี๊ยบทั้งสี่ ลูกของแม่เกศมณี อยู่ตรงนี้ น้องเหมียวเหมียวชวนลูกไก่เล่นแล้ว เหมียวเหมียว ชวนลูกไก่เดินเล่นปะ ชวนลูกไก่เดินเล่นกันแล้ว เข้ามาแล้วหลวงปู่เข้ามาแล้วครับ เดินตามกันมา ครับสำหรับคลิปนี้หลวงปู่นำภาพอันน่ารักน่ารักของน้องน้องเหมียว ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันขอความสุขนี้ จงถึงยังทุกคนทุกท่านทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ